ชาวลัคนาราศีตุลสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เราพูดถึงดาวจันทร์โดยเฉพาะค่ะ มาดูกันว่าในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวจันทร์จะส่งผลต่อชีวิตและอารมณ์ของท่านอย่างไรบ้าง ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำพยากรณ์ เรามาทำความรู้จักกับดาวจันทร์สักนิดนะคะ ดาวจันทร์เป็นดาวที่สำคัญมากในทางโหราศาสตร์ เพราะเป็นดาวแห่งอารมณ์และความรู้สึก ควบคุมการใช้ชีวิตประจำวัน ความสัมพันธ์กับผู้หญิงในชีวิต และเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัว สิ่งพิเศษของดาวจันทร์คือโคจรเร็วมากค่ะ เปลี่ยนราศีทุก สองถึงสาม วัน ทำให้อารมณ์และความรู้สึกของเราเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เอาละค่ะ มาดูกันเลยว่าลัคนาราศีของท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง วันที่หนึ่งสิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีตุล วันนี้จิตใจของชาวลัคนาราศีตุลจะเต็มไปด้วยความต้องการความยุติธรรมนะคะ ท่านจะมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็อยากจะสร้างความสวยงามรอบๆตัวท่านค่ะ สิ่งที่ควรระวังนะคะ ก็ให้ระวังการใช้จ่ายเพื่อความสวยงามหรือการแต่งตัวมากเกินไป หรือบางท่านก็อาจจะให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของผู้อื่นมากเกินไปจนทำให้เกิดการลังเลในการตัดสินใจค่ะ วันที่สองถึงวันที่สี่สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีตุลช่วงสามวันนี้ท่านจะคิดในเรื่องของการเงินคิดในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ แต่เนื่องจากดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งนิจก็อาจจะทำให้ความคิดนี้เป็นความคิดที่ไปในทางวิตกกังวล หรือบางท่านก็อยากจะควบคุม อยากจะยึดครองทรัพย์สินอย่างแน่นหนานะคะ ก็ฝากให้ระวังในเรื่องของการลงทุนนะคะ ที่อาจจะดูเกินจำนวนมากเกินไปในช่วงสามวันนี้ ระวังการสูญเสียเงินจากการตัดสินใจผิดพลาด รวมทั้งระวังการถูกหลอกลวง หรือการลงทุนที่เสี่ยงค่ะ วันที่ห้าและวันที่หกสิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีธนู สองวันนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะให้ความสำคัญกับการสื่อสาร การเดินทาง และความสัมพันธ์กับพี่ๆน้องๆนะคะ ท่านมีความสุข ท่านอยากจะแบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่นนะคะ สิ่งที่ฝากให้ระวังก็คือระวังการใช้จ่ายเพื่อการเดินทางโดยที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ค่ะ วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีมังกร สามวันนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะสนใจเรื่องบ้านเรื่องครอบครัว รวมทั้งเรื่องคุณแม่นะคะ แต่ว่าดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งประก็อาจจะมีความไม่แน่นอนหรือความท้าทายในเรื่องเหล่านี้ เช่นท่านน่ะก็อยากจะควบคุมอยากจะจัดระเบียบในบ้าน อ้าว แต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งกับคนในบ้านนะคะ หรือท่านจะเอ่ออยากจะหาที่อยู่ที่ใหม่นะคะ แต่ก็เอ๊ะรู้สึกลังเลไม่ค่อยแน่ใจนะคะ หรือว่าอยากจะรีโนเวทบ้าน แต่ว่าค่าใช้จ่ายที่จะจ่ายเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะไม่คุ้มค่าค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่ารอจังหวะอีกนิดนึงก่อนจะตัดสินใจครั้งใหญ่ก็น่าจะเหมาะสมกว่าค่ะ วันที่ สิบ กับ สิบเอ็ด สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีกุม สองวันนี้ท่านจะสนใจเรื่องความรัก เรื่องลูกๆ เรื่องกิจกรรม สร้างสรรค์กิจกรรมนันทนาการต่างๆนะคะ หรือบางท่านก็อยากจะมี เอ่อ การแสดงออก ออกไอเดียนะคะ หรือว่าออกมายืนพูดหน้าชั้นหน้าห้องพรีเซนต์งานต่างๆ แต่ทีนี้ในราศีกุมมีพระราหูสถิตอยู่ร่วมด้วยค่ะ ดังนั้นมันก็อาจจะก่อให้เกิดความสับสนต่างๆนะคะ เช่น เอ่อ ท่าน ถ้าหากว่าท่านมีความรัก อ่ะ ก็ระวังว่าจะถูกหลอกลวง หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม หรือว่ามีการตัดสินใจเกี่ยวกับความรักโดยที่ไม่ได้ใคร่ครวญให้ดีนะคะ ก็ขอให้เช็คความรู้สึกดีๆ อ่ะ รวมทั้งเช็คเหตุเช็คผลด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่เร็วเกินไปในเรื่องความรักค่ะ วันที่ สิบสอง กับ สิบสาม สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีมีน อ่ะ ช่วงสองวันนี้นะคะ จิตใจของท่านก็จะมุ่งไปที่เรื่องของสุขภาพ การทำงานนะคะ การแก้ไขปัญหานะคะ แต่ว่าเนื่องจากมีดาวเสาร์สถิตอยู่ด้วย ก็อาจจะทำให้เกิดความหนักใจ เกิดข้อจำกัดในการทำงาน อย่างเช่นว่าท่านน่ะก็อยากจะรับผิดชอบงาน อยากจะช่วยเหลือผู้อื่น แต่ว่าเอ้า จังหวะเราสุขภาพไม่ดีนะคะ หรือว่ามีข้อจำกัดในการดูแลตัวเอง หรือใจที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่น แต่ว่าเออกระเป๋าเรามันก็ยังไม่หนาพอนะคะ ดังนั้นก็ขอให้หลีกเลี่ยงการทำงานหนักเกินไปจนกระทบต่อสุขภาพนะคะ หรือว่าถ้าจะช่วยเหลือใครก็ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังให้ดีๆก่อนค่ะ วันที่ สิบสี่ กับ สิบห้า สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษ ชาวลัคนาราศีตุล สองวันนี้ท่านจะ ให้ความสำคัญกับเรื่องคู่ครองคนรักนะคะ ท่านมีพลังมีความมั่นใจในการจะพูดคุยกับคู่ครองคนรักรวมทั้งหุ้นส่วนคู่สัญญาด้วย ในขณะเดียวกันท่านก็อยากจะเป็นผู้นำในเรื่องนี้นะคะ หรือถ้าหากว่ามีอะไรที่มันติดขัดคับข้องใจท่านก็มีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาความสัมพันธ์ค่ะ ก็ขอให้ใช้พลังงานบวกนี้ในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่อย่าลืมว่าต้องเคารพความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยค่ะ ก่อนจากกันฉัตรขอฝากเกร็ดความรู้เรื่องการเสริมบารมีจากการบูชาพระพุทธรูปประจำดาวจันทร์นะคะ พระพุทธรูปประจำดาวจันทร์คือพระพุทธรูปปางห้ามญาติ หรือเรียกว่าปางห้ามสมุทรมาจากเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามทัพพระญาติที่ทะเลาะแย่งน้ำแม่น้ำโรหินี และทรงแสดงพุทธปาฏิหาริย์ห้ามฝน ห้ามลม ห้ามน้ำ เพื่อโปรดพวกชฎิลสามพี่น้อง การบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติหรือปางห้ามสมุทรนี้ จะช่วยเสริมบารมีด้านความสามัคคีในหมู่พี่น้อง ห้ามทุกข์ ห้ามโศก ห้ามโรค ห้ามภัย และสอนใจให้รู้จักการประนีประนอม และใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาอย่างสันติค่ะ สุดท้ายนี้หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์ดาวจันทร์ลัคนาราศีอื่นๆ สวัสดีค่ะ